หนังสือภาพเรื่องไอน้ำน้ำค้างเมฆหมอกชุดนี้เขียนขึ้นโดยมีจุดมุ่งหมายจะให้เป็นเรื่องที่อ่านสนุก และให้ความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติของไอน้ำน้ำค้างเมฆและหมอกซึ่งระบุไว้ในหลักสูตรประถมศึกษาปีที่ 3-4 นะคะ หนังสือชุดนี้ใช้เป็นหนังสืออ่านประกอบในระดับประถมศึกษา 3-4 หลังจากเรียนปรากฏการณ์ธรรมชาติเรื่องนี้ สามารถทำการทดลองเรื่องการ ละเหยกลายเป็นไอและการควบแน่นเป็นหยดน้ำ และสังเกตปรากฏการณ์จริงตามธรรมชาติแล้วอ่านเสริมเพื่อให้เกิดความเพลิดเพลินและมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะเดี๋ยวครูใหญ่อ่านให้ฟังนิดนึงนะคะ หมอกแต่งโดยครูใหญ่เองนะคะคนวาดภาพชื่อคุณทรงศรีระวีสิริค่ะพิมพ์โดยสำนักพิมพ์บรรณกิจค่ะ อ่ะเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยในรูปเนี้ย อุ้ยตุบ โอ้ยชนกิ่งไม้เลย นกตัวนี้ค่ะเจ็บตัวเพราะมองไม่เห็นบินมาเลยชนกิ่งไม้เลยดังตุบเลยเพราะอะไรคะควันอะไรนะหนาทึบเต็มไปหมดเลยมองไม่เห็นข้างทางเลยบางครั้งเราก็เจอใช่ไหมคะควันอะไรนะเต็มข้างทางไปหมดเลยเวลาที่เราขับรถนะคะแล้วอากาศเย็นหน่อยหรือเช้าตรู่หน่อยเราก็จะเจอหมอกนะคะ มันคือหมอกที่ทำให้เรามองไม่ค่อยเห็นภาพชัดเจน ก็พักอยู่ตรงบนกิ่งไม้ก่อนดีกว่าไหม ต้นไม้พูดต้นไม้ก็คุยกับนกค่ะงั้นเธอมาเกาะฉันไว้ก่อนไหมเดี๋ยวเธอจะ อันตรายนะรอให้สายซะหน่อยไหมพอพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย พอแสงอาทิตย์จ้าเจ้าหมอกพวกนี้ก็จะค่อยๆหายไปเองต้นไม้บอก โอเค หมอกคืออะไรจ๊ะต้นไม้ช่วยอธิบายหน่อยสิพ่อนกถาม เห็นไหมคะลุงต้นไม้อยู่มานานสามารถเข้าใจธรรมชาติได้ดีเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าพ่อนกอ่ะเจออะไรอยู่ถึงมองไม่เห็น หมอกคือไอน้ำระดับใกล้พื้นดินเมื่อได้รับความเย็นเช่นในเวลาเช้าตรู่อย่างนี้ไอน้ำก็จะรวมตัวกันกลายเป็นละอองน้ำเห็นเป็นควันสีขาวๆทั่วไปอย่างนี้แหละต้นไม้อธิบายและบอกให้พ่อนกรอสักครู่ไอน้ำเกิดจากอะไรคะ ไอน้ำคือน้ำที่อยู่บนพื้นผิวดินเมื่อ ได้รับความร้อนก็ระเหยขึ้นมาเป็นไอค่ะแต่ไปได้ไม่ได้สูงขึ้นไปข้างบนถึงบน ฟ้าโน้นมันอยู่ในระดับเตี้ยแล้วไม่ได้รับความเย็นซะก่อนมันก็เลยจับตัวกันเป็นหมอกนะคะ รอไม่ได้จ้าลูกของฉันกำลังหิวคงต้องบินไปหาหนอนอ้วนๆสักตัวสองตัวไปก่อนนะจ๊ะพ่อนกบอกโครมโอ้ยชนอะไรเนี่ยโธ่พ่อนกฮูกนั่นเอง นกฮูกกับ พ่อนกชนกันอีกแล้วค่ะพ่อหมอกนั่นเอง นั่นแสงอะไรจ๊ะพ่อนกฮูกอ๋อแสงไฟรถยนต์จ้ะ ผู้คนกลัวอุบัติเหตุเพราะรถมักชนกันเวลาหมอกลงต้องเปิดไฟและขับรถช้าๆเราบินหลีกไปทางโน้นดีกว่าเดี๋ยวโชคร้ายชนกับรถเข้าจะตายเสียเปล่าๆปูนปูนปูนโอ้ยเสียงดังจังเราบินมาใกล้อะไรนะเนี่ย เสียงหวูดเรือน่ะพ่อนกนั่นไงเห็นแสงไฟไหมพวกชาวเรือก็ต้องระวังเรือชนกันหรือชนหินโสโครกเวลาหมอกลงนี่อันตรายจริงๆจ้ะพ่อนกฮูกอธิบายเสียงเจ้ยแจ้ว เฮ้อค่อยสว่างขึ้นหน่อยแสงอาทิตย์นี่ดีจริงนะหมอกหายไปเกือบหมดแล้วพ่อนกฮูกพูดขึ้นด้วย ความดีใจ ลาก่อนนะจ๊ะพ่อนกฮูกพ่อนกกล่าวลาขอให้โชคดีนะพ่อนกนกฮูกอวยพร นั่นแน่นอนตัวใหญ่ตัวอ้วนจับได้แล้วฮือฮือหนักไม่ใช่เล่นเชียวนะกว่าจะบินกลับไปถึงรังของเราหมอกนี่ก็ดีอยู่บ้างเหมือนกันนะทำให้เจ้าหนอนมองไม่เห็นเรา แล้วไปอ่านต่อนะคะเด็กๆอ่านเรื่องนี้เพื่อเสริมความเข้าใจแต่ได้ทำการทดลองเรื่องการระเหยเรียบร้อยแล้วในห้องวิทยาศาสตร์ค่ะ